แต่เราจะต้องไปเรียน ดาบกับวิชาจากท่านอาจารย์ซึ่งท่านอาจารย์เขาอยู่ตรงไหนวะ ขอดูนะครับท่านอาจารย์ท่านลีออน เอา มาดิ เฮ้ยกู เล่นใหม่ ฮึบมาดิเหมือนกูล่อกลัวครับไอเวนอื้อ ฮึบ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  นี่ขนาดกูเพิ่งเล่นไอสัตว์ชุดเท่กูว่ากลัวมึง เฮ้ย สวยสวยเพื่อนสวยปล่อยมันอยู่นั่นแหละ He was low โอเคโอเค แปลว่ามันเจ็บหนักใช่ไหมคือกูต้องตามไปซ้ำ ปล่อยมันไปแล้วกันถือว่าทำบุญ ที่นี่คือที่ไหนวะเก็บของขายก่อน เฮ้ยดาบ ฮะ คืออะไรวะ ไม่รู้ว่าผมขอเก็บของขายก่อน มีใครอยู่ไหมสวัสดีครับลุง อ๋อให้ผมค้ามพวกมัน3ตัวรอ ไว้ก่อนได้ไหมลุง แล้วผมมาผมขอไปเรียนวิชาดาบก่อน เดี๋ยวผมมาแน่นอนลุงโอเคไหม ผมขอไปหาท่านอาจารย์ลีออนก่อน นี่ไงเราต้องเด้งตรงนี้ขึ้นไป ฮึบนี่ถึงพอดีท่านอาจารย์ลีออนอยู่ตรงนั้น แล้วเรามาช่วยคุณลุงเข้าป่าวัชพืช นี่ไงกูก็จะมาถึงท่านอาจารย์ลีออนสวัสดีครับสอนวิชาดาบให้ผมหน่อย You head ให้เราไปที่ Milestone ในเมืองทะเลทราย หัวหน้าของทีมความปลอดภัยที่นั่นก็คืออัศวินที่ได้เกษียณตัวแล้วซึ่งชอบสอนผู้คน โอเคครับผมจะต้องไปที่ Milestone ใช่ไหมครับที่เมือง Desert ซึ่งกูไม่รู้ว่ามันไปยังไง ไป quest ของเราคุณลุงเราครบแล้ว คุณลุงครับผมทำเสร็จแล้ว โอ้คุณลุงให้ตังค์มาขอบคุณครับ เราต้องมีมารยาทเอาไว้มีดรอบอะไรมั้งเนี่ย Last Slipper ปืน แต่เราไม่ใช่สายปืนนะแต่จำได้มันใส่ได้ทุกสายนี่ ไม่ออกเป็นนักดาบระดับหนึ่ง ระดับร้อย เราต้องมุ่งหน้าไปที่ Milestone แล้วก็ไปหาหัวหน้าของทีมความปลอดภัยที่นั่นซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน มันอยู่ไหนอะนี่ไงมันอยู่ที่ทะเลทรายเราต้องกดไทม์ไทยไป ซึ่งไทยอยู่นู้นเราก็ต้องวิ่งไปซึ่งกูรู้สึกเหมือนว่ามันไกล
A few moments later.
นี่ไหมมาถึงแล้วเราต้อง save ก่อนเลย save ตรงไหนกูขี้เกียจเดินไกล Come to learn more advanced sword technique อัศวินชีขาว จะทำแต่ความดีอ๋อแปลว่าเรายังดีไม่พอแปลว่าเราต้องไปทำความดีเพิ่มต้องซื้อชุดได้ไหมชุดมันเท่อะนี่ต้องงี้ดิวะแต่ด้านหลังฟ้าไปหน่อยนะ ทำ quest ระดับ2ดาว stay โอเค ได้เลเวล10 20 silver super codex เชี่ย โอ้โหมึงเตะกูกระเด็นโอ้ เออกูยอม กูไม่ไหว มึงใหญ่เกินแอะ ชีวิตกูเหลือชีวิตเดียว แล้วจะเพิ่มไงอ่ะ รู้สึกเหมือนว่าการจะเพิ่มหลอดชีวิตได้เราต้องใช้ life shard ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า life shard มันหายังไง ฝนตกอีก รู้สึกเหมือนชีวิตมันไม่กำลังจะมานะครับผมใกล้จะตายละ เหลือชีวิตเดียวนะครับ ทำ quest จับโจรมาไปครับ กูจะตายเออกูตายอุ้ยสวย พอได้เลือดอยู่ เออกูตายโอ้ยชีวิตหมด ชีวิตหมดจะทำอะไรอะโอ้โหนรก เฮ้ยตอนนรก ทำไงอะ กูยอมขายวิญญาณให้สุย ใครมันเนี่ย สวัสดีครับ Welcome back นายกลับมากูไม่เคยกลับมาหามึงไอ้สัตว์ ที่นี่คือที่ไหน ที่นี่คืออาณาจักรของฉัน แล้วฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไง อันนี้คือที่ที่ทุกอย่างเริ่มต้นยังไงล่ะ ฉันต้องการเวลามากกว่านี้ ถ้า800โลเด้งขึ้นมานะ Where am I? I wish for rebirth ไปเกิดใหม่ เออ เออฮะ ไอ้เหี้ยกลับมาอีกแล้วนะเลือกตัวละครอย่างไหนกูว่าเผ่าเดิมว่ะไอ้สัตว์เผ่านี้ดี ชอบ รอบนี้ขอหน้าตาเท่ๆหน่อยนะแบดแบดนะน้อง ชุดก็ บอกวิ่งเร็วหรือสปีดเลือดดีวะ อันนี้จะปีนไวขึ้นแล้วก็น่าจะบวก speed เอาเนี่ย อาวุธก็มัดนี่แหละไอ้เหี้ย ฟอร์ดแอตลาส แอตแลนติสแมวเกิดทีเดียวเนี่ย เมเมนตอสมันคืออะไรวะ กิฟอันนี้ไม่มีกิฟโพเซส Reroll โฟเมเมนตอสกูไม่มีเฮียเลยไปเกิดใหม่เดี๋ยว ตัวผมโล่งครับเฮีย เออจบคลิปดีกว่าบ๊ายบายครับเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมา ล้างแค้นคนครับขอเวลาไปฟาร์มกัน